แถวตรงแถวแถวแถว ตรงตรงตรง Are you ready? ตอนนี้เด็กๆยัง ยืนนิ่งๆอยู่เพราะว่ายังไม่ได้โชว์สัญญาณไฟ อะไรไปไง
เขียว
ไปได้ไหมคะ no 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 ย่ำเท้าวิ่งวิ่งวิ่งอยู่กับที่ ดูดีๆนะถ้าเปลี่ยนสัญญาณก็จะต้อง ฮึบ อันนี้ทำอะไรคะ
หยุด
สัญญาณที่ทำอะไร
หยุด
อ๋อหยุด stop ยังหยุดอยู่นะหยุดอยู่นะใครไปเดี๋ยวโดนรถชนคอหักปื้อ เตรียมเตรียมเตรียม อันนี้ทำไงคะชะลอ ช้าช้าช้า ช้าเตรียมตัวที่จะ let's go ปึ๊บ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  ไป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  go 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 go
เร็วๆจ๊ะ
ช้าช้า
ไปสีเหลือง
slow slow เพราะว่าต้องเตรียมตัวที่จะ หยุดใช่ไหมคะ
ใช่
หยุดไม่หยุดพี่ล้างเส้นถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อสัญญาณไฟจราจร ของเราเรียบร้อยแล้ว นั่งลงเดี๋ยวรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวก่อนให้ไปเรียนหนังสือ เดี๋ยวจะพาขับรถตามสัญญาณไฟ ไอโฟนมือน้อยวางตักค่ะคุณที มือน้อยวางตักค่ะ เด็กคนไหนไม่ตรงแถวพี่มะลิไม่ตรงพี่เดียวไม่ตรงแถวจะได้เปลี่ยนที่นั่ง มือน้อยวางตักปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มือน้อยไว้ที่อกยังไม่ทักทายกันเลยวันนี้ พนมมือดอกบัวน้อย
ดอกบัวน้อยลอยชูช่อ ลอยรับแสงอรุณเหมือนรอยไออุ่นจากดวงชีวา นี่คือหลังคาบ้านนี่คือฝาบ้านนี่คือประตูบ้านเปิดออกมาแล้วยิ้มทักทายกัน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณครูเดือนดวงเดือนต่างสำแดงและสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุก
เดือน สามแดง ดีเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดี
ดีค่
สวัสดีค่ะ น้อยไว้ที่ แจ๊คเป็นเพื่อนกับจิวปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตกตกลงมาตามกัน ศีรษะแตกตกลงมาดัง
ตุ้ม
ตูมเลยพี่แจ็คกับพี่จิว บุ๊บมือน้อยไว้ที่ตัก สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อวานนี้เด็กๆเรียนสิ่งที่เป็นอันตรายไปใช่ไหมคะ ทบทวนเมื่อวานสิ่งที่เป็นอันตรายมีอะไรบ้างนะ
กรรไกร
กรรไกรมีคมแล้วมีอะไรอีก
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ
อะไรอีก
เตารีด
เตารีดอะไรอีกใครจำได้ มีอะไรอีกคะ
เตา
มีมีด มีกรรไกร มีปลั๊กไฟ มีค้อนที่แข็งๆใช่ไหมคะ
ใช่
และ ใช่เผื่อใครเอาไปทุบหัวเพื่อนอันตรายไหมคะ
อันตราย
อันตรายห้ามเล่นอันตรายใช่เก่งมากจำได้ ทีนี้ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเรียนหน่วยระวังความปลอดภัย เวลาเด็กๆเผื่อมีคนไหนได้ไปเที่ยวในเมืองกับผู้ปกครอง ก็จะต้องระมัดระวังรถเพราะในเมืองรถเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูมีคำคล้องจองมาฝาก คำคล้องจองเวลาจะข้ามถนน อย่าซุกซนต้อง มอง ซ้ายมองขวา ดูรถ ผ่านไปมา ถึงเวลา เดินข้ามไป อีกรอบหนึ่งค่ะเวลา ข้ามถนน อย่าซุกซน มองซ้ายขวา ดูรถ ผ่านไปมา ถึงเวลา พี่เดียวคะถึงเวลา เดินข้ามไป ไม่มีใครท่องช่วยคุณครูเดือนเลยพร้อมกันอีกรอบนึง เวลา ข้ามถนน อย่าซุกซนมองซ้ายขวา ม องรถ ผ่านไปมา ถึง
ถึงเว
เว
ลา
ลา เดินข้ามไป
ไป
เด็กๆรู้ไหมว่า ถนนที่คุณครูเดือนยืนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้เป็นสีขาวสีดำสีขาวสีเราเรียกว่าทางอะไรคะ
สีแด ง
อุ้ยทำไมรู้ เพราะว่าสีเหมือนม้าลายหรือเปล่า เหมือนม้าลาย แต่ว่าทางม้าลายถ้าเจออยู่บนที่ถนน พี่ภูผาคะภูผาจะเงียบพี่เสียงเหมือนกับพี่แอนฟิวแอนฟิวยอดเยี่ยมมาก แอนฟิวไม่คุยกันขณะเรียนหนังสือเพราะว่าแอนฟิวจะเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วพอเวลาคุณครูให้ทำกิจกรรมแอนฟิวก็จะเข้าใจ คุณครูก็จะให้ใครให้พี่เด็กดีที่ตั้งใจฟังมาสาธิตให้เพื่อนดูใช่ไหมคะ แต่คนไหนไม่ตั้งใจฟังคุณครูเดือนก็จะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่เรียกชื่อเพราะว่าพอพาออกมาก็จะพาเพื่อนทำไม่ได้ เห็นไหมคะเด็กๆจะตั้งใจเรียน มีสีขาวสีดำที่อยู่บนถนนแบบนี้ เด็กๆรู้ไหมว่าทางม้าลายตรงนี้ไว้ให้ใครข้าม ให้ม้าลายข้ามไหม
ไม่
ไม่ ให้ คนเดินข้ามถนน เวลามีสัญญาณไฟ หยุด รถปุ๊บ ไม่มีรถวิ่ง เด็กๆจะวิ่งข้ามตรงถนนสีดำตรงนั้นเลยไหม
ไม่
ไม่ เราต้องเดินข้ามทางม้า
ลาย
ลายเพื่ออะไรคะ เพื่อความ
ปลอดภั
ปลอดภัยรถก็จะไม่
ย
ชน แล้วเด็กๆจะข้ามถนนตอนไฟสีอะไร
แดง
สีแดงตอนรถหยุดใช่ไหมคะ
สีเขีย
แล้วจะมี
ว
ถ้าสีเขียวแบบนี้รถวิ่ง แต่มันจะมีบางที่จะมีสัญญาณ
เขียว
คน จะมีรูปคนเดินตรงสีเขียว แสดงว่า
ไป
เวลานั้นให้คนเดิน ข้ามถนนได้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าไม่มีรูปคนเดินอย่าข้ามนะ เพราะว่าตอนนั้นรถวิ่งไปเข้าใจไหมคะ โกคือรถวิ่ง แต่ถ้ามีรูปคนเดินอยู่ตรงสีเขียวเด็กๆสามารถข้ามถนนได้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ทีนี้ครูเดือนขอถาม สีเขียวสัญญาณไฟอะไร
ไป
ไฟอะไรให้อะไรคะ
ไป
ให้ไปได้ใช่ไหม
ได้
ให้ไปหรือให้หยุดสีเขียว
ไป
ให้ไปหรือให้หยุด
ไป
ไป go go go
Go go go
go go go
go go go
let's go แล้วถ้าเป็นไฟสีเหลืองล่ะทำยังไง
ไปช้า
เหยียบรถเลยไหมเจอไฟสีเหลือง
ๆไม่
ไม่ เพราะว่าต้องชะลอแล้วใช่ไหมคะ
ไปลอง
ภูผา พี่ขวัญมองเห็นไฟสีเหลืองอยู่บนถนนเราต้องทำยังไงคะ
อยู่
เริ่มอะไร
ค่อยๆ
ค่ะ ค่อยๆชะลอรถเพื่อเตรียม อะไรคะ หยุดที่ไฟสีอะไรคนดี
แดงไปไม่ได้
ห ยุดที่ไฟสี
แด ง
อะไรนะคะ
stop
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 stop แปลว่าอะไร
ไม่ stop
หยุดใช่ไหมคะ
หยุด
ห้ามผ่านต้องรอสัญญาณไฟสี
เขียว
เขียวทีนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยว ในเมือง ขับรถ ระมัดระวังและก็จะมีคนเดินข้ามถนน ด้วยคุณครูจะจำลองเหตุการณ์เด็กๆไปเที่ยวในเมืองแล้วก็มีคนรอข้ามถนนเห็นไหมตรงนี้มีรถวิ่งเยอะแยะมากมายเราจะจำลองเราจะขับรถไปเที่ยวกับพี่ๆคนนี้แล้วก็มีนักเรียนรอเดินข้ามถนนที่ทางม้าลายถ้าใครทำผิดแสดงว่าไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ระมัดระวังความ ปลอดภัยในการข้ามถนนคุณครูก็จะมีไฟจราจรอยู่ตรงนี้ให้ดูเห็นไหมพี่นักเรียนผู้หญิงผู้ชายบอกว่าสีแดงหยุดรถ พูดพร้อมกัน
สีแดงหยุดรถ
สีเหลืองชะลอความเร็ว
สีเหลืองชะลอความเร็ว
เตรียมหยุด
เตรียมหยุด
สีเขียวรถไปได้
สีเขียวรถไปได้
มือน้อยวางตัก กำมือซ้ายกำมือขวา วางไว้ตรงหัวนี่แหละ กำมือซ้าย วางไว้ตรงไหล่นี่แหละกำมือซ้ายกำมือขวา วางไว้ที่ตักนี่แหละก่อนที่เราจะไปไหนขับรถปืนๆขอทบทวนคำคล้องจอง อีกครั้งหนึ่ง เวลา ข้ามถนนอย่าซุกซนมอง ซ้ายขวา ดูรถ ผ่านไป มา ถึงเวลา เดินข้ามไป อีกรอบนึงค่ะเวลา ข้ามถนนอย่าซุกซนมองซ้ายขวา มองรถผ่านไปมา ถึงเวลา เดินข้ามไป คนไหนพร้อมที่จะไปเที่ยวกับคุณครูเดือนแล้วนั่งหลังตรง คุณครูเดือนจะมีรถหนึ่งคัน จะจำลองเหตุการณ์ขับรถปืนๆในรถคันนี้สามารถนั่งได้หลายคนใครจะเป็นคนขับรถก็คือคนที่นั่งเรียบร้อยคุณครูเดือนจะเรียกคนเรียบร้อยมาขับรถคันสีแดงปืน สมมุติว่าคนนี้เป็นคนขับรถก็ต้องดูกรวยจราจรด้วยถ้าไม่มองถนนขับรถออกนอกเส้นทางได้ไหมคะ ตกเลยเพื่อนได้รับอุบัติเหตุรถคว่ำได้เรียกรถอะไรวีวอวีวอรถอะไรรถพยาบาลมาเลยนะคะเด็กๆจะต้อง
รถพยาบาล พี่บอกพี่บอกพี่บอกแค่
ฟังแอนฟิลครับขับรถปืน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 เจอสัญญาณไฟที่คุณครูเดือนเป็นคนควบคุมเจอสัญญาณไฟสีแดงก็ต้องเบรกอีด แล้ว สีแดงหยุดคนไหนจะข้ามถนน จะมีคนรอข้ามถนนก็จะเดินข้ามทางที่ม้า
ลา
ลายและทีนี้ก็รอสัญญาณไฟถ้าเจอสัญญาณไฟสี เขียวก็ถึง
ไป
ไปได้ คนข้ามถนนก็ต้องหยุดนะคะหยุดไม่ข้ามตอนนั้นเพราะว่ารถจะ ชนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ถ้าเจอสีเหลืองทำยังไง ช้าช้า และก็หยุดจะให้ใครขับรถดีนะ
ป๊าป๊าเก็บ
ให้ใครขับรถดีนะเดี๋ยวจะจำลองเหตุการณ์แล้วนะ เดี๋ยวขอจำลองเหตุการณ์ หยุด stop มองซ้ายขวา ก่อนจะไปขอขับห้องสอบอีกหนึ่งรอบ อะไรเวลาข้ามถนน
เวลาข้ามถนน
อย่าซุกซน
อย่าลุก
มองซ้ายขวา
มองซ้ายขวา
ดูรถผ่านไปมา
ดูรถผ่านไปมา
ถึงเวลาเดินข้ามไป
ถึงเวลาเดินข้ามไป
ตอนนี้ รถก็จะ รอ มีไฟสี เขียวพี่รถก็จะปืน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 มาเลยค่ะขับรถปืนปืนช้าๆมาปืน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 ดูดีๆนะดูจะเปลี่ยนไฟเป็นสี
แดง
เหลืองต้องทำยังไงคะรถก็จะชะลอตื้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 อเตรียม หยุด ไฟสี รถหยุดแล้วสีแดงแล้ว เด็กคนไหนจะข้ามถนนข้ามที่ไหน
ครูค่ะ
โอเคจับมือกันเดินข้ามทางม้าลายมาค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสัญญาณจะเปลี่ยนแล้วนะเอาเร็วค่ะเดินค่ะดูดีๆจับมือไม่เป็นไรค่ะเดินอ้อมมาอ้อมไปที่เดิม เร็วค่ะเร็วค่ะไฟจะเปลี่ยนแล้วนะใครจะข้ามทางม้าลายต้องรีบข้ามทางม้าลายเดี๋ยวพี่รถเขาจะ วิ่งแล้วนะ Let's go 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 ปืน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 ระวังตกถนนรถคว่ำนะจ๊ะ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง เอ้ยรถชะลอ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  เอ้ยยังวิ่งช้าๆอยู่วิ่งช้าๆวิ่งมาช้าๆเพราะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะเตรียมตัวเตรียมตัว ปึ๊บ Stop ปืน หยุด อ้าว จะได้ข้ามถนนไหมเนี่ย หยุดใครจะข้ามถนน มาค่ะมาค่ะจับมือกับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพากันเดินข้ามถนนไปรถไปได้ทีนี้ใครอยากจะเปลี่ยน ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นคนเดินข้ามถนนใครอยากจะเปลี่ยนเป็นคนควบคุมไฟ ใครอยากเป็นคนควบคุมไฟ อยากเปลี่ยนเป็นคนข้ามถนนใช่ไหมคะ ใครอยากเปลี่ยนเป็นคนข้ามถนน โอเคแล้วใครจะมาคุมสัญญาณไฟลูก สีแดงข้ามได้สีแดงข้ามได้ ระวังดูด้วยนะดูสัญญาณไฟนะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนได้ค่ะ ดูไฟจราจรจะเปลี่ยนแล้วไฟจราจรจะเปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวใส่สีอะไรลูก สีเขียวอยู่ล่างสุดไปรถปืนปืน รถวิ่งรถวิ่งคนข้ามไม่ได้คนข้ามไม่ได้ระวังระวัง ดูพี่รถจะขับปืนปืนขับเลยพี่รถขับรถเลยลูก เขียวแล้ววิ่งเลยครับแอนฟิลปืน วิ่งเลยยังเขียวอยู่เขียวอยู่วิ่งได้วิ่งได้ปืนปืน เปลี่ยนสีชะลอได้นะคะไฟไม่นานสีเหลืองได้นะปันปัน สีเหลืองรถต้องอะไรช้าช้าและเตรียมเบรกและเตรียมเบรกและ รถต้องเตรียมเบรก เตรียมเบรกเตรียมเบรกถ้าเปลี่ยนสีไฟเมื่อไหร่รถก็ต้อง เตรียมหยุดคนจะได้ข้ามถนน เปลี่ยนสีเลยปันปันสีแดงรถเบรกอีด เบรกเพื่อให้คนข้ามถนน ติดดีๆลูก ตำรวจเปลี่ยนไฟดีๆนะคุณตำรวจ go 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 ดูสัญญาณไฟด้วยดูสัญญาณไฟด้วย ช้าช้า เปลี่ยนสีหรือยังคุณตำรวจ คุณตำรวจหยุดหรือยัง Stop stop เปลี่ยนสีแล้วค่ะคนข้ามถนน ไปพี่รถวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งข้ามถนนไม่ได้นะเดี๋ยวโดนรถชนเพราะว่ารถวิ่งแล้ว เมื่อกี้ไปขับรถมาสนุกไหม
สนุก
สนุกไหม
สนุกค่ะ
ทบทวนเจอไฟสัญญาณไฟสีแดงรถวิ่งได้ไหมคะคนดี
ได้
สีแดงรถวิ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ถูกต้อง